โอเค Yo what's up มาพบกับเกม Neighbor Back from Hell ไป วันนั้นเราเล่นมา 3 อันจาก 9 ใช่ไหมที่เรา รู้สึกว่าเราข้ามไปฉากนี้โดยที่ ยังเคลียร์ฉากบ้านไม่หมด มา งั้นก็หมูกันต่อ ใช่ไหมวะ เออ ใช่แหละ ไปไปไปหมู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 เฮ้ย น้องหมูน่ารักดูดิ หาของก่อนเลย ไม่มีของในนี้ ของได้ หมูนี่ทำอะไรได้บ้างกับหมู หมูยังทำอะไรไม่ได้ เอ้ย มีฉากหลับด้วยเหรอ อ๋อ มีนอนหลับ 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 โอเค มีนอนหลับ พยาบาลมา พยาบาลไม่มีอะไรเก็บ ขึ้นชั้น2ย่องมา เฮ้ย ลงล่าง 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 ข้ามมา มาห้องครัว มาห้องครัว ปล่อยให้มันทะเลาะกับนกไป น่าจะกล้วย โอเค ซอสน่าจะเล่นได้ กล้วยเล่นได้ไหม กล้วยเล่นได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้คืออะไร มันต้องทำอะไรได้สักอย่าง เฮ้ย ลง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  มามามา มันจะเอานมมาให้หมูกินแน่ๆ ลื่นกล้วยไปก่อนหนึ่งดอก โอเค แล้วก็ขึ้นบน มันลงไปหาหมู เราขึ้นบน โอเค แก้วต้องเล่นได้ เล่นไม่ได้อะแก้ว แกล้งตรงนี้ได้ ขนมใส่ได้ไหม ไม่ได้ เราหากันอะไรเล่นได้ เย้ย แย่ละ แย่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 สุดๆไปเลย แย่สุดๆไปเลย <laughs> อ๋อ มีกุญแจหมูอยู่นี่ ฟันปลอมใส่ เรียบร้อยโดนไปอีกดอก โดนหนามจิ้มตูดไป มันเอาอะไรใส่ได้เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเอากระบองเพชรใส่ได้นี่ว่า ไม่เป็นไร มาหมูแล้วปล่อยหมูก่อนเลย ซ่านักใช่ไหม มันใส่อะไรได้อีกอะ แสดงว่าเหลือแค่นาฬิกากับ ใช่ไหม เพราะหมูเราปล่อยแล้วนี่ พ่นไฟได้เป็นไงล่ะ กุญแจหมูหายไป เฮ้ย ไม่สงสัย ไม่สงสัย เขาต้องเดินมาดูหมู เดินมาเอานมแล้วเพื่อไปดูหมูใช่ไหม เราขึ้นข้างบนไป เราไปทำภารกิจข้างบนกัน เอ้ยลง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  เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เราต้องหาก่อนนะอย่างสุดท้ายใช้ยังไง อ๋อระเบิด โอเค น่าจะตรงนี้แหละทั้งนั้นนะ น่าจะตรงนี้ อ๋อเขาขนมให้ลิงกินเหรอ <laughs> เอากุญแจหมูไปเก็บ เราต้องหาสุดท้ายให้ได้อะ วิ่ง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 ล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 ง เฮ้ย นกมันใส่ได้วะ เฮ้ยมาแยะมาแยะนกยังไม่หลับ เราต้องรอให้นกมันหลับก่อนแล้วถึงหาวิธีแกล้งมันได้ ใช่จริงด้วยอย่างที่คิดไว้ลงล่างเข้าคอกหมู มาดูกัน หลับเพลินใช่นะ เรียบร้อยกระบอกเพชร ตัวละครเราอยู่ถูกที่ถูกทางนะโอเคอยู่ในตู้ถูกต้อง มาแล้ว เปิดประตูมาแล้ว อย่างสุดท้าย เขย่าก่อนเดิม เฮ้ยไม่เขย่าวะนึกว่าจะเขย่า มาที่หมูละมาที่หมูละ เขย่าปุ๊บ ระเบิดขามือ <laughs> นี่ เราไม่ได้ทำให้มันโมโหเลย <laughs> โอเค ถือว่าผ่าน เริ่มจากหาของก่อน เริ่มจากชั้นล่าง ครีม สปริง ถึงชั้นบน ไม่มีอะไรแล้ว ในนี้ พยาบาล โอเคเรียบร้อย ไม่มีอะไรในนี้ ลงล่างได้เลย จะขึ้นไปหาของข้างบน เราจะเอารองเท้าวางไว้ตั้งไงอยู่เนี่ย นี่เรายังไม่ได้เริ่มการแกล้งนะ แค่หาของอย่างเดียวอะ หนังสือโอเค ในนี้มีอะไรให้หยิบบ้าง ไม่มี มีแต่ให้ใส่หนังสือลงไป อาหารปลาใส่ลงไป สายไฟข้างล่างนี่ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยมันมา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  ลื่นไปก่อนหนึ่งดอกลงข้างล่าง ปลดล็อก กลายเป็นปลายักษ์ ลงล่างสุด แล้วก็สายไฟ โอเคมีท่าประหลาด ทีนี้เราก็มาหาสเก็ตเราจะใส่ตรงไหน แอบไปก่อน เรียบร้อยตัง หาวิธีใช้สเก็ตแป๊บ เครื่องปั่นเมื่อกี้เราได้อะไรใส่ในเครื่องปั่นหรือยังวะ นี่ชั้นล่างสุดที่ภูมิใจ เหยียบไหม เล่นกัน เรียบร้อยล่วง ตายไหม เป็นไงบ้าง ช็อตไปดอก เราเลื่อยไว้แล้วตรงกลาง ยกหัก กระโดดเชือกต่อ เรานี่แกล้งหลายชั้นเลยกันนะ ขยันแกล้ง สุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้ว ย่องขึ้นไป อ่ะ จบ แล้วก็ยุไอ้หมาออกมา แล้วก็หนีเข้ามาอยู่ในนี้ เรียบร้อย ต้องหาสูตรนะ เรียบร้อย เราไม่รู้ว่ารองเท้าสเก็ตมาตั้งตรงไหนได้บ้างไง โอเค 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 มา ด่าน8 8เหรียญ ขั้นแรกไปฟาร์มของก่อนเลย นี่ฟาร์มเขาเล่นมุมกว้างจะดูง่ายขึ้น โอเคเขาอยู่ตรงนั้นนี่ไป เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำอะไร เขาจะลงล่างเหรอ เขาจะซักผ้าเขาจะซักผ้าเขาจะซักผ้า ย่องขึ้นมาหาของข้างบนก่อนทั้งนั้น ปล่อยเขาลงซักผ้าไปซักผ้าชั้นล่าง โอเคหาของหาของหาของ ฟาร์มก่อนขั้นแรกฟาร์มก่อน ได้อะไรมาขีดมีด ไอเกะมีอะไรไหม ไม่มีออกมาข้างนอก ซักอก เฮ้ยเขาจะมานี่ เขาจะมาเขาจะเข้ามาหนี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  เรียบร้อยถังขยะ นี่รวดเร็ว โอเคในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ ไปซักผ้าแล้วไปซักผ้าแล้ว ลงล่าง ตรงนี้เก็บอะไรได้บ้าง ขวด โอเคงั้นเริ่มเลย ผสม ส่วนผสมที่หนึบหนับลงไปในเครื่องซักผ้า หรือตู้อบ และจัดด้วยสายไฟอีกรอบหนึ่ง โอเคเป็นชั้นต่อไป เข้าไปที่เตารีดแหละ เดี๋ยวเราไปรื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อเขารีดแหละเราเข้าตู้ ผมจะทำไว้3อย่างนะ4 5 6 7 8ก็ต้องไปซักผ้าย่องมา ย่องมา เอ้ยมา ตื่นมาตื่นมาตื่น เงียบ โอเคมานอน เฮ้ยขี้หมา ลงล่างไปแล้วลงล่างไปแล้ว ขี้หมาเอ้ยได้ดินมาดินใส่พรมเลย เรียบร้อยขึ้นชั้นบนทีนี้ ปลา เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ผ้าพันคอ โอเคแอบ ตามติดชีวิต พ่อใหญ่ใจดี กับเตารีดของเขา ทุกอย่างปกติทุกอย่างปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> ดูดดินดูดดินดูดดิน <laughs> เหนื่อยบอกเลยเหนื่อย โอเคเสร็จแล้ว ขึ้นไปรีดผ้า ลื่นไปหนึ่งดอก เปิดเตารีดแล้วเปิดเตารีดแล้ว เร็ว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  เอาเตารีดลง <laughs> เอาเตารีดลง เอาเตารีดลง <laughs> ต้องเป็นคนยังไงวะ ไอ้มันไปตู้ปลาเรามานี่ เจอ ขี้หมาไป ขี้หมาอาหารนก เรียบร้อยกลับมาเก็บผ้า ที่เต็มไปด้วยขี้นก <laughs> เหนื่อยโมโหจนเหนื่อยอ่ะ ร้อยจบ เราเล่นไปกี่อันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 6อันแล้วเดี๋ยว3อันนี้ ค่อยว่ากันรอบต่อไปแล้วกัน ไปละไปเจอกันคลิปหน้าบายจ้า